มาค่ะ มาดูข่าวของเรานะคะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ น้องเฟรนด์พีระกฤตย์บอกเลยคนนี้ฮอตมากจริงๆ ใครดูละครใจขังเจ้าบ้าง คนที่เล่นเป็นคนที่เป็นแบบบ่าวของณเดชน์เนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็เล่นเรื่องธี่หยดด้วย ซึ่งน้องเฟรนด์เปิดใจนะคะว่าเห็นเพื่อนๆในเล่นซีรีส์วายใจก็อยากเล่นอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขากำลังจะมีหนังเรื่องธี่หยดตุลาคมนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ แต่ครั้งเนี้ยมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรมีพลังวิเศษเหมือนพี่ณเดชน์หรือเปล่า รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าไปฟังหนุ่มเฟรนด์คนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ติดเลยนะฮะก็ความจริงก็ผู้จัดคนไหนอยากที่จะ เอาไปเล่นซีรีส์วายก็เล่นได้ครับผมก็
เรามีการบอกคุยกับคุณพ่อมาพ่อคิงของเราอ่ะ
คุณพ่อคิงเหรอก็มีการพูดไว้บ้างนิดหน่อย
พูดแบบผ่านหรือว่าพูดกรอกหู
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ ก็มีหมายถึงว่า คือผมว่าตอนนี้มันก็เหมือนจะต้องดูเรื่องของบทด้วยดูเรื่องของอะไรด้วยเพราะว่าการทำซีรีส์อย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ว่าซีรีส์วายแล้วจบอะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้แบบซีรีส์วายของเรามันมีบทที่มันน่าสนใจแบบน่าติดตามอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็ยินดีครับไม่ได้ติดว่าแบบเอ้ยเล่นไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ยินดีมากๆแล้วก็ดูเรื่องบทด้วยเอาแบบตลกหรือจริงจัง
ไม่งั้นว่า เอาตลกก่อนขายขำ
<laughs> ก็อยากเล่นเป็นซีรีส์วาย <laughs> คาดหวังด้วย
มึงยังไม่เล่ามึงขำเหรอวะ
<laughs>
spoil เนี่ย
ถ้าสมมติว่าเป็นผี
เอามาอ่า
สมมติเป็นผี พระเอกเป็นผี แล้ว เขาเรียกอะไรนะนายเอกเหรอเป็นหมอผีแล้วมีความรักกัน
เป็นหมอผีเหรอ
ใช่แล้วไปอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับธี่หยด
อ่า
แล้วก็มีพลังวิเศษอยู่ในใจของเจ้าแล้วมีบอดี้การ์ดซึ่งอยู่ในเพียงเธออีก
อ่า อ่า อ่าสรุปก็คือโดนยักษ์มาปราบหมด
ถูกต้องตายจบ
เออ
เพื่ออะไรครับเนี่ย
อ่า
เขาคือถ้าสมมติว่าอยากจะเล่นเหรอความจริงไม่ได้คิดว่าเป็นภาพยังไงแต่ว่าถ้าใจที่อยากเล่นอ่ะคืออยากได้บทที่แบบดราม่าแบบอาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวัง แบบตอนจบอาจจะแบบ ไม่ happy ending
อ่า
แบบมันก็เหมือนชีวิตจริงอ่ะแบบ
อ่า
มันก็อาจจะไม่ได้แบบ fairy tale ขนาดนั้นแบบเป็นความรักที่เราอยากจะรักกันแต่มันรักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ่า
love scene รู้สึกยังไงก็รู้สึกว่า มันก็เป็นการแสดง หมายถึงว่าทุกๆซีนทุกๆ acting เงี้ยมันก็ไม่ว่าจะผู้กำกับจะให้ทำอะไรหรือว่าบทบอกให้ตัวละครนี้ทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เราเป็นนักแสดง ในเมื่อเรารับบทนี้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้แบบทำให้ได้เต็มที่แบบอินกับบทบาทนั้น love scene เราก็ต้องไม่ได้เป็นเฟรนด์แต่ว่าเป็นตัวละครนั้นที่รู้สึกว่าเรารักคนนี้จริงๆหรือว่าเราแบบ มีความรู้สึกให้กับคนนี้จริงๆเป็นคนที่ติด skinship นะ ก็จริงๆก็จะมีหมายถึงว่า จะไม่ได้เป็นเคมีที่เราสร้างเองแต่เป็นคนที่เขา อยากให้มีอะไรเงี้ยเช่นแบบ คืออันนี้งงมากว่ามาได้ไงอย่างคุณจูเนียร์ คืองงมากคือพี่น้องแต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันอ่ะแบบผมว่าเป็นคนชอบแบบ
คิดเกินพี่เหรอ
ก็เอ้ยไม่ใช่ เกาะแกะอะจะแบบแต่ว่าเราก็จะแบบเอ้ย คือมันก็สนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีแบบเขาก็จะชอบตัดคลิปไปลงอะไรใดๆเคมีแค่ใจก็เราก็เป็นเคมีเรือผีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจูเฟรนเนี่ย
มันมีเคมีเคใจ
เขา feedback คุณจูเขาก็ขำๆสไตล์เขาบางทีก็หลับบ้างหลับใส่อะไรเงี้ยพี่สมิธก็เป็นไปได้หมายถึงว่าจะมีความแบบ ครื้นเครงเหมือนกันหรือว่าอย่างถ้ารุ่นใกล้ๆกันอาจจะเป็นแบบไมกี้อะไรเงี้ย
อ่า
คือไมกี้ก็จะแบบไมกี้ตลกนะ
อ๋อไม่ได้เถียง
เออใช่คือนี่คือแบบนี่แบบ เนี่ยที่บอกแบบหมายถึงว่า energy แบบไปเรื่อยไปเปื่อยได้เหมือนกันเลยอ๋อ เออก็ต้องรอเป็นแบบการขอวอนผู้จัดว่าแบบเห็นซีรีส์เอ้ยเห็นเคมีใดๆก็เรียกใช้ได้
แม่สุดยอดจริงๆนะคะ น่ารักตอบเก่งแบบนี้รับรองว่าคลองใจแฟนๆได้อีกนานเลยล่ะค่ะ